สวัสดีครับแฟนบอลทุกคน พบกับผมเฮียหนุ่มชี้เป้าบอลเข้าเป๊ะ วันนี้เฮียหนุ่มขอพาไปดู สาม คู่เด็ดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คัดมาแบบเน้นๆ จาก ห้า ลีกใหญ่ทั่วโลก พร้อมวิเคราะห์บอลแบบจริงจัง เพื่อช่วยตัดสินใจให้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่แนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้ครับ คู่ที่ หนึ่ง ลิเวอร์พูล versus บอร์นมัธ คิกออฟประมาณ ศูนย์สอง น รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกเปิดฤดูกาล ราคาต่อรองลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งจุดห้า สูงต่ำ สูง สามจุดศูนย์ ฟอร์มล่าสุด ลิเวอร์พูลฟอร์มอุ่นเครื่องแนวรุกเผ็ด เฉลี่ยยิง สองจุดแปด ลูกต่อเกมในบ้าน ห้า นัดล่าสุด บอร์นมัธเสริมทีมใหม่ แต่เกมเยือนยังอ่อน ไม่พร้อมเจอกำแพงแอนฟิลด์เลย เอช ทู เอช ลิเวอร์พูลได้เปรียบแน่นทั้งสนามและคุณภาพสมดุลทีม วิเคราะห์ ลิเวอร์พูลชุดใหม่แม้มีตัวหายบ้าง อย่างกราเวนเบิร์ชและโกเมส แต่เกมรุกยังแกร่ง เดินเกมคุมดินแดนบ้านตัวเองต่อเนื่อง และเสริมทัพตัวใหม่มากมาย เฮียหนุ่มว่า ต่อลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้า นอนกิน นัดเปิดยิงรัวแอนฟิลด์แหล่งคุ้มกำลังดิบ ทายสกอร์ สี่หนึ่ง หรือ สามศูนย์
คู่ที่สอง บียาร์เรอัล versus เรอัลโอบีเอโด คิกออฟประมาณตีสองครึ่ง รายการลาลิก้านัดเปิดฤดูกาล ราคาต่อรองบียาร์เรอัลต่อประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสองห้า สูงต่ำ ต่ำ สองจุดห้า ฟอร์มล่าสุดและภาพรวมทีม บียาร์เรอัลเตรียมทีมดี ฟอร์มพรีซีซั่นเน้นเกม ไม่ใช่ง่าย แต่พร้อมเปิดซีซั่นด้วยความมั่นใจ โอบีเอโดเพิ่งเลื่อนชั้น ทีมยังสร้างไม่เสร็จ มีตัวเจ็บ แต่พร้อมใจสู้เต็มที่ เอช ทู เอช พบกันครั้งเดียว เสมอกัน นัดนี้มีลุ้นบียาร์เรอัลเล่นในบ้านได้เปรียบพอสมควร วิเคราะห์บียาร์เรอัลมีเปรียบครบเครื่อง แต่มีโอกาสยิงไม่ถล่ม เจอทีมสู้จริง นัดนี้เน้นที่ผลมากกว่าสกอร์เยอะ เฮียหนุ่มว่า ต่อบียาร์เรอัลหนึ่งลูกครับ รู้กันคอเซต้าให้บุกจริง แต่จังหวะรังไว้ไม่ถล่ม ทายสกอร์ สองศูนย์ หรือ หนึ่งศูนย์
คู่ที่ สาม กาลาตาสราย versus คารากุมรุก คิกออฟประมาณ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ น รายการซุปเปอร์ลีกตุรกีนัดที่ สอง ราคาต่อรองกาลาตาสรายต่อ หนึ่งจุดห้า สูงต่ำ สองจุดห้า ฟอร์มล่าสุดและสถิติ เอช ทู เอช กาลาตาสราย ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง จาก ห้า นัดล่าสุด คารากุมรุก ฟอร์มพรีซีซั่นเฉลี่ยดี รายนี้เจอทีมใหญ่โอกาสเหนื่อยแนวรับ เอช ทู เอช เก้า นัดหลัง กาลาชนะ สี่ แพ้ สอง เสมอ สาม เกมสลับยิงเฉลี่ยรวม สองจุดหก ลูก วิเคราะห์ กาลาตาสรายได้เปรียบเยอะทั้งสนามและขุมกำลัง ชัดเจนน่าจะเอาชนะได้ มีโอกาสยิงเยอะ เฮียหนุ่มว่า ต่อกาลาตาสราย หนึ่งจุดห้า ลูกไปเลย เกมรุกน่ากลัวดุดัน แถมเล่นในบ้าน ทายสกอร์ สามหนึ่ง เฮียสรุปแนวทางประจำวันนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งลิเวอร์พูล versus บอร์นมัธเฮียให้ลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งจุด ห้า คู่ที่สอง บียาร์เรอัล vs เรอัลโอเบียโดเฮียให้บียาร์เรอัลต่อประมาณ หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่สาม กาลาตาสราย vs คารากุมรัก เฮียให้กาลาตาสรายต่อ หนึ่งจุดห้า และนี่คือวิเคราะห์ สาม คู่เด็ดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบทุกมุม ทั้งราคา ฟอร์ม ฟอร์มตัวหลัก สถิติการเจอกัน และราคาสูงต่ำ ถ้าใครสนใจรับแนวทางจากเฮีย คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเฮียหนุ่ม สวัสดีครับ